อ้วน ปานใดสิเซากินเหล้า กินอีหยังซุมื้อซุเว็นแท้
เอา แล้วเครื่องสำอางมึงซื้อมาหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ แต่งหน้ามึงสิแต่งหยังโดนกะด้อกะเดี้ยปานนั้น
ห่วย แต่งกะแต่งเพื่อเจ้าเด้ล่ะ
เพื่อกูจั่งใด
ข่อยกะสิได้งาม เจ้าสิได้เมียงาม สิได้ไปอวดหมู่
โอ้ย กินเหล้ากูกินเพื่อมึงคือกันนั่นล่ะ
เพื่อข่อยจั่งใด
เอ้า กูไปกินเหล้า กูก็ต้องเมา พอกูเมา กูก็เห็นมึงงาม
มีคนบอกว่าให้เก็บปากไว้กินข้าว เขินนะแก สงสัยเขาจะชวนเราไปดินเนอร์อะ
ผัวปะน้ำตาบ่มี ผัวหนีน้ำตาบ่ออก บายบายแล้วความซ้ำซอก ต่อไปนี้ขอบอกแนวใดม่วนเฮ็ดโลด เป็นโสดแล้วเด้อผู้บ่าว เป็นสาวนอนเดียวเดียวโดด จะฮักขอเชิญมาโลด สั่งปานรีโมทบ่มีแนวคา
นกตัวหนึ่ง ซึ่งบินจากเขาภูพาน ดินแดนอีสาน ถิ่นรังที่เคยนอน นกน้อยล่องลอยโผบินบินร่อน จากดงป่าดอน จากคอนที่เคยอาศัย นกตัวนี้ ชื่อว่าวัลภา จากพ่อแม่มา สู่เมืองแสงสีวิไล ฝ่าฟัน ด้วยหวังอันยิ่งใหญ่ ให้แฟนหญิงชาย รับไว้ในใจสักคน ฝากเสียง ถ้อยสำเนียงนี้ให้ ฟังไหมสดใส ไพเราะเสนาะขาดมน จงคิดเสียว่า วันคือลูกหลานอีกคน สาวนาจนจน จากเมืองหนองบัวลำภู ให้ความสงสาร และเมตตาปราณี อย่าเพิ่งเมินหนี ให้เววาอาว น แฟนจ๋า หันมาฟังเสียงวันคอน อย่าเพิ่งตัดรอน จนลืมชื่อวัลภา ฝากกำลังใจให้เพื่อนๆครีเอเตอร์ทุกๆคนเลยนะคะ